ชั้นสอง
ใช่เนี่ยเนี่ย เดินไปจะโดนสะเก็ดครับต้องระวัง
โอเคไป
เราจะไปห้องที่มันเยอะๆเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งไปวิ่งไป ใช่ใช่ใช่เราจะไปที่เยอะแต่ตึกน่าจะขึ้นยากนิดนึง นี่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 ตึกข้างหน้าเนี่ย
ครับเดี๋ยวค่อยไประวังระวัง
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตึกนี้ไม่ใช่ตึกนี้ตึกอีกตึกตึกนู้นนะตึกถัดไปอะ
ตึกนี้
ระวังนะซอมบี้ระเบิดเยอะมากในตึกนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ตามชั้นด้วยโอ้ยแต่ของดีมากตึกนี้บอกเลย
ผมยิงไอ้นี่เล่น อุ้ย
โอ้ย
ยืนพอดีเลยโอ้ กำลังยิงโอ้ยเจ็บเลยเหรอครับถอยกลับมา
ใช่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 
มันยิงกันเองได้เหรอครับ
ใช่สิ
เขา
ไม่
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีอันนี้อยู่โอ้ซีสี่เลยอะ
กำลัง กำลังยิงเดินมาผ่านลำกล้องพอดีเลย
ไม่
ดีดีนะเป็นไอ้นี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
บอก โดน
ดีนะเป็น hunter
ว่าถ้าเป็นอะไรอื่นน่าจะรีบไม่เหลือละเป็น Barrett นี่ไม่ก็เรียบร้อยละ
กำลังยิงวิ่งมาพอดีจังหวะยิงเลย
ไม่เป็นไรผมมี painkiller อยู่ด้วยกินไปด้วย
แล้วรถรถเยอะไหมครับเมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่ครับ
ก็ สิบเปอร์เซ็นต์อะ
อ๋อสิบโอเคครับ
โอเค ไอ้ปืนอะไรวะ เดี๋ยวเข้ามาก่อน ผมต้องสะสม เอ็ม ไน ไง
อ๋อมีผมทิ้งไว้ในรถกล่องหนึ่งอ่ะ
ไม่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 ถึงไอ้นี่อ่ากระสุนเอ้ยไม่ใช่กระสุนปืน เอ็ม ไน เอาไปแลก
อ๋ออยู่ในรถอยู่ในรถอันหนึงผมได้มาเมื่อกี้
เอาเรื่อยๆผมยังไม่หยุดหลุดไหลไปเนี่ยโอ้ย
เอ้ยซอมบี้
อืมนั่นไง มานี่ คุณกำลังจะ ปฐมพยาบาลอยู่
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
อ๋อยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่หลังกล่องสีฟ้า กล่องบังผมมองไม่เห็น
โอเค
ไม่มา
ไม่มาไม่มาดิเฮ้ยเฮ้ย
หุ่นหุ่นลองหุ่นด้านซ้าย